สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ reaction กับคลิป Poppy Playtime Chapter 3 Teaser Trailer นะครับผมนะ ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่ reaction คลิปนี้นะ เพราะว่ามันสั้นไป1นาทีกว่าเอง ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรได้บ้าง แต่หลายคนก็อยากให้ผมดูว่าผมนะ ผมก็โอเคไม่เป็นไรครับผมนะ เราจะมาดูกันและอาจจะมีการวิเคราะห์เจาะลึกตัวอย่าง teaser นี้ผมนะ ให้คลิปมันยาวนิดนึง <laughs> นะครับผมไหนมาดูซิว่าตัวอย่างตอนที่ 3 จะมาแล้วไม่ใช่เหรอ จะเป็นยังไงมาดูกัน โอเคไหม ไหน
There is nothing more gratifying to my soul than being the reason
มีคนพูดด้วยเหรอ มีซับให้ไหม ไม่มี โอเค เดี๋ยวผมค่อยมานั่งแปลอีกทีแล้วกัน
Gratifying to my soul than being the reason for a child's smile. To be the spark that ignites all their hopes and dreams.
อู้
We owe everything to these children. This company and its toys are nothing without them. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co.
มัมมี่ครับผมนะ
I announce
นั่นอะไรอ่ะ
Playcare, our very own on-site orphanage. A child should never be left unloved, never without a hand to hold when they see a monster in their closet.
หน้ากากเห รอ หน้ากากกันแก๊ส
May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to every child who enters these doors.
นี่เสียงปรบมือด้วย หน้ากากกันแก๊สนะผมนะ มันจะมีอะไรโผล่มาป่ะวะ2023 ปีหน้าเลยอ่ะ <laughs> โอเคเด่น <laughs> 3 2023 3 การที่ทิ้งเลข 3 ไว้ตอนท้ายเนี่ยเป็นการบอกว่าจะเป็นเดือน 3 หรือไม่ก็วันที่ 3 ผมเนี่ยอาจจะเป็นวันที่ 3 เดือน 3 ปีหน้าอะไรแบบนี้วันเกมออก เพื่อให้เข้ากับ chapter 3 ก็ make sense นะ แต่ตอนสุดท้ายนี่ผมนึกว่ามันจะมีอะไรโผล่มาจากหน้ากากกำลังรุ่นเลยมันจะมีลูกตาโผล่มาจากรูหน้ากากไหมไม่มีครับผมนะ <laughs> โอเคถ้างั้นเราก็มาฟังดูหน่อยว่าเขาพูดอะไรบ้างครับผมนะ ฟังคร่าวๆ
There is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile.
ไม่มีอะไรที่ทำให้จิตวิญญาณผมปลาบปลื้มไปมากกว่าการที่จะได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ
To be the spark that ignites all their hopes and dreams.
เพื่อที่ผมจะได้เป็นสายฟ้าที่จะกระตุ้น ความฝันของเราเด็กๆอะไรแบบนี้
We owe everything to these children.
พวกเราติดหนี้ทุกอย่างกับเด็กพวกนี้
This company and its toys are nothing without them.
บริษัทนี้ของเล่นพวกนี้ จะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าเกิดขาดพวกเขาเด็กๆ
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co. I announce Play
ผมก็เลยเป็นเกียรติที่จะประกาศว่า
Care, Our very own on-site orphanage. I announce Playcare, our very own on-site, very
Play Care Play Care
own on-site orphanage. A child should never
Orphanage เหรอ
very own on-site orphanage. A
อ๋อ เป็น Orphanage สถานเลี้ยงเด็กของพวกเราอะไรเงี้ยเหรอ
child should never be left unloved, never without a hand to hold when they see a monster in their
เด็กจะไม่ถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยว จะไม่มีทางที่จะปราศจากมือที่จะมาช่วยจาก monster
May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to every child who enters these doors.
ขอให้ Playcare ได้เป็นคนสร้างความสนุก ให้เด็กทุกคนที่มาอยู่ใน Playcare คำพูดมันค่อนข้างจะปลุกใจครับผมนะ แต่รูปนี่คืออะไร <laughs> ประมาณนั้นนะผมนะ คือคำพูดที่พูดในคลิปครับผมนะ ทีนี้เราก็มาเจาะลึกดีกว่าว่าเราเห็นอะไรบ้างในตัวอย่างนี้ผมนะ
There is nothing more gratifying to my soul than
ตัวแรกที่เราเห็นเลยอยู่บนพื้นก็คือตัวฟ้านั่นเองครับผมนะ วักกี้แฮกกี้ครับผมนะ ผมหลังจากที่ดูภาพนี้ก็บอกได้เลยว่าตัวแม่งสีน้ำเงินมากๆเลย ดวงตามันสีดำ ปากมันสีแดง มือมันสีเหลือง เท้ามันสีเหลืองครับผมนะ ขนมันค่อนข้างจะดกด้วย ตัวมันแลดูเล็กเมื่อเทียบกับภาคเก่าๆครับผมนะ การที่มันนอนอยู่ตรงนี้บ่งบอกได้เลยว่าพื้นนี้สกปรกมากครับผมนะ เป็นการบ่งบอกว่าพวกคนทำความสะอาดที่นี่เขาไม่ค่อยจะดูแลสภาพพื้นให้ดีผมนะ พื้นเป็นอะไรที่สกปรกมาก มีรอยจุดเต็มเลยผมนะ เป็นการบ่งบอกว่าโรงงานนี้นี่ไม่ค่อยจะให้เงินในการดูแลสภาพโรงงานที่ดี โรงงานแลดูเก่ามากผมนะ
Smile, to be the spark that ignites all their hopes and dreams. We owe everything to these children. This company and its toys are nothing without them.
ต่อไปก็Mommy Long Legs ครับผมนะ เรารู้จักคุณเธอเมื่อ chapter ที่2นั่นเอง ผมบอกได้เลยว่าตัวคุณเธอนี่สีชมพูมากๆเลยนะ ตาก็สีเขียวมากเลยเนี่ย แขนขาค่อนข้างจะยาวเลยนะ แล้วก็ตัวที่ขาดจากลำตัว ขาด2ซีกเลยทีเดียว สภาพคุณเธอดำแปลว่าคนเล่นมาเยอะจนคุณเธอเก่านั่นเองครับผมนะ แล้วเห็นสภาพแบคทีเรียบนพื้นเนี่ย แปลว่าไม่ได้ทำความสะอาดมาหลายวัน ค่อนข้างจะสกปรกมากผมนะ ถ้าผมเป็นเจ้าของโรงงาน ผมจะต้องไล่ออกพนักงานทำความสะอาด ทำความสะอาดพื้นไม่ค่อยดีผมนะค่อนข้างจะดำและแบคทีเรียสูงมาก เราต้องทำความสะอาดพื้นให้ดีกว่านี้นะไม่งั้นมันจะสกปรกครับผมนะ บ่งบอกได้เลยว่า chapter 3 นี่ คนไม่ทำความสะอาดพื้นนะผมนะ มันเก่ามากเลย เนี่ย
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime
แล้วก็มีรอยขีดข่วนรอยแตกมากมายผมนะต้องไปหาซื้อกระเบื้อง จากร้านขายกระเบื้องแถวเชียงใหม่ครับผมนะเพื่อจะมาเปลี่ยนให้สภาพมันดีขึ้นนั่นเองครับผมนะ
Co., I announce
อันนี้ก็ บอกได้เลยมันคือเห็ดครับผมนะมันคือเห็ดสีแดง มันอาจจะกินได้แต่ว่าแบคทีเรียอาจจะเยอะแล้วเพราะว่ามันตกใส่พื้นที่ค่อนข้างสกปรกครับผมนะถ้ากินเข้าไปท้องอาจจะเสียแบคทีเรียค่อนข้างเยอะดังนั้นแนะนำว่าอย่าเก็บมากินนะผมนะมันจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะเสียสุขภาพ
Playcare, our very own on-site orphanage.
แล้วก็สีดำๆเนี่ยผมนะผมบอกได้เลยว่า มันคือของเล่น ตกอยู่ตรงนั้น ผมไม่จำเป็นต้องรู้ว่ารูปร่างและสีเป็นยังไงมันคือของเล่นแน่นอนที่ตกอยู่ตรงนั้นครับผมรูปร่างมันคล้ายกับ missile ครับผมนะ missile หัวนิวเคลียร์อะไรแบบเนี้ย ผมบอกว่าที่นี่โดนทหารบุกเข้ามาครับผมนะ เหลือร่องรอยของซ่านนิวเคลียร์เอาไว้บนพื้น อาจจะบุกเข้ามาเพราะว่าที่โรงงานนี้นี่ไม่ยอมทำความสะอาดครับผมนะมันสกปรกเกินไปหน่อย
A child should never be left unloved, never without a hand to hold when they see a monster in their life.
แล้วก็มา ถึงไฮไลท์ของคลิปนี้ครับผมนะ
May Playcare bring
ก็คือหน้ากากกันแก๊ส
joy, inspiration, and
บอกได้เลยว่า หน้ากากมันนี่สีแดงมากๆครับผมนะ มันค่อนข้างจะสีแดงนะแล้วตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองนะตรงกลางนี่สีน้ำเงินนะ
smiles to every child who enters these
เป็นอะไร ที่ลึกล้ำมากครับผมความเข้ากันของเฉดสี เงาโทนอะไร
doors.
จะสังเกตว่าคนระบายสีแดงนี่ระบายค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเพราะว่ามัน เนี่ยตรงนี้มันสีดำ ตรงนี้มันสีแดง ผมบอกว่าระบายสีไม่ค่อยจะลงตัว ใช้เฉดสีค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่ว่าสีน้ำเงินกับสีเหลืองนี่เฉดสีเข้ากันอยู่หน้ากากกันแก๊สนี้ผมบอกได้เลยครับผมนะว่ามันเอาไว้ใช้ป้องกัน ควันฝุ่นแก๊ส ที่อาจจะเข้ามา หรือว่าจะอยู่ในตามที่ต่างๆหน้ากากกันแก๊สจะช่วยป้องกันแก๊สได้ เพราะว่าหน้ากากกันแก๊สเนี่ยป้องกันแก๊สได้แน่ๆเลยมันต้องป้องกันแก๊สได้แน่นอนเลยเนี่ยเพราะถ้ามันป้องกันแก๊สไม่ได้มันก็จะไม่ชื่อว่าหน้ากากกันแก๊สใช่ไหม เพราะว่ามันต้องมีส่วนกันเนื้อเรื่อง chapter 3 แน่นอนนะผมนะหน้ากากกันแก๊สนี้ มีส่วนยังไงมันจะเอาไว้ช่วยให้เรากันแก๊ส เพราะถ้าเราโดนแก๊สเยอะๆเราอาจจะ สำลัก มันจะทำให้ จมูกเราเป็นหวัดไม่ค่อยดีดังนั้นหน้ากากกันแก๊สเนี่ยมันจะต้องช่วยเราให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีผมเนี่ย ด้านหลังของหน้ากากกันแก๊สนี่มีเสียงปรบมือไม่ใช่ เห็น ด้านหลังแวบๆนะ สีเหลืองๆนั้นบ่งบอกได้เลยผมนะ ว่ามันเหลือง อันนี้มันคือเขียว แล้วก็เราสังเกตเห็นว่าแสงส่องลงมาหน้ากากกันแก๊สเป็นการฉายสปอตไลท์ให้เห็นว่าหน้ากากกันแก๊สนี่ มันค่อนข้างอาจจะแลดูสวยขึ้นด้วยฉากเงาหรืออะไร เป็นการส่องไฟลงมาทำให้เกิดเงา แล้วก็มีหน้ากากกันแก๊สอยู่ตรงกลาง เป็นอะไรที่แลดู อลังการงานสร้าง สังเกตว่ามีอะไรตรงนี้ ข้างๆหน้ากากกันแก๊ส มันน่าจะเป็นตัวที่เอาไว้เหน็บเข้าหน้าเรา เพราะหน้ากากกันแก๊สนี่อาจจะแปะแล้วมันจะไม่ติดอาจต้องมีตัวเหน็บเอาไว้หนีบ คิดว่าน่าเป็นตัวหนีบหน้ากากกันหน้าเรา อาจจะเจ็บนิดหน่อยแต่น่าจะช่วยได้ ดูจากการลงสีและลงสีไม่เก่งครับผมนะ ระบายสีไม่ทั่ว ระบายแค่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปล่อยขาไว้ ให้เดาสีน่าจะหมดกลางคันก็เลยระบายได้แค่ แถวแถวไม่ทั่ว เนี่ยมีส่วนที่ยังระบายไม่ถึง เพราะว่าสีหมด ดังนั้น ภาค chapter 3 เนี่ย เราต้องไปซื้อสีมาเพิ่มผมนะ เพื่อระบายให้มัน เต็มหน้ากาก โอเคครับผมนะ 10 นาทียัง 10 นาทีแล้ว โอเค นั่นก็คือการ reaction teaser trailer Poppy Playtime Chapter 3ครับผมนะ กับการเจาะลึกแบบลึกสุดๆครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้เลยก็ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผม <laughs> อย่าดูผม reaction อะไรแบบนี้ก็ไลค์กันเยอะสวัสดีครับ goodbye หมอย good night.